มาถึงช่วงนามนี้มีที่มากับครูมืดครับวันนี้นามนี้ครับถนนเจ้าฟ้า เอ๊ะถ้าผมจำไม่ผิดอยู่แถวๆราชดำเนินมาครับครูครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับถนนเจ้าฟ้า
นามนี้มีที่มาอย่างไรครับครูครับ
ครับจริงๆถ้าเปิดเราเอ่ยคำนี้นะฮะ
ครับ
ทุกคนรวมทั้งผมรวมทั้งคุณธงหรือประชาชนทั่วไปก็จะต้องคิดอยู่เสมอว่าถนนเนี่ยจะต้องตั้งชื่อเพื่อระลึกถึงพระคุณหรือพระเกียรติยศใน
ครับ ครับ
เจ้าฟ้าพระองค์หนึ่งพระองค์ใดเป็นแน่
ครับ
แต่ว่าชื่อถนนเจ้าฟ้าเนี่ยไม่ได้ระบุว่าเจ้าฟ้าที่จะเราจะระลึกถึงหรือเราจะให้เป็นเกียรติแก่พระองค์ท่านนั้นน่ะเป็นเจ้าฟ้าพระองค์ใด
ไม่ได้เจาะจงลงไปถึงขนาดนั้น
ครับก็คือเขียนว่าถนนเจ้าฟ้าเฉยๆ
ถนนเจ้าฟ้าเลย
คำว่าถนนเจ้าฟ้าเนี่ยให้เป็น ระลึกถึง พระเกียรติของ พระเจ้าวรวงศ์เธอเจ้าฟ้าอิสราพงศ์ซึ่งเป็นพระโอรสในสมเด็จพระบวรเจ้ากรมพระราชวังบวรมหาศักดิพลเสพวังหน้าในสมัยรัชกาลที่3ก็วังของพระองค์อ่ะท่านตั้งอยู่ตรงหัวมุมถนนเจ้าฟ้านั่นนะครับปัจจุบันนี้ก็เป็นที่วังท่านก็คือปัจจุบันนี้ก็เป็นกรมข่าวทหารบกนั่นเองครับ
แหมกระจ่างแจ้งเข้าใจแล้วนะครับท่านผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาก็คงจะรู้แล้วครับว่านามนี้มีที่มาอย่างไร
ครับ
นี่คือนามนี้มีที่มากับครูมืดครับ